แสดงด้วย อะไร สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมคุณอาเธอร์ อ่าจะโชว์ปลาเอ้ยไม่โชว์ จะ นำเสนอปลาดุก ที่หามาเองเนี่ยหามาเอง ทั้งหมดเลย บางส่วนก็ขายไปแล้วบางส่วนก็ ยังไม่ได้ขายเพราะยังน้อยอยู่ จะเอาให้ดูว่า ปลาดุกจาก แหล่งน้ำธรรมชาติเป็นคลองเป็น ลำ เรียกลำลำคลองเล็กๆแล้วก็มี ลำคลองใหญ่ ถ้าเป็นหน้าฝนจะได้ตัว ใหญ่ๆและเยอะด้วย ตอนนี้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าอะไรน้ำเน่า เอามาดูนี่ว่า เยอะกว่าอันนี้ เอา จับมาหมดเลยตัวเล็กตัวน้อย ตัว ใหญ่ใหญ่ไม่มาก ดู นี่ เป็นไงอืมนี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยว ไม่เห็น นี่ครับโอ้โห เป็นเห็นยังอืม อืมแสงไม่ได้นะผมว่าแต่แล้วแป๊บ แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวผมจะยกออกไป ตรงที่สว่างสว่าง เพราะว่า ต้องการแสง นี่แกรน ใช่ไหม แกรน ปึ๊บ แล้วผมก็นี่ตั้งนี่ปึ๊บ นะ อันนี้เป็นปลาจาก คลองหน้าบ้านผมเอง เพราะว่าผมเอ้ยใกล้ไป ผมหากินอยู่แถวนี้ นี่ดูนี่เป็นไง อืม อันนี้จริงจังเดี๋ยวมีตลก มีฮ่าฮ่ามาบอกแล้ว นักแสดงหัวโล้นอืม เอ้า คัด